สบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งโต่งเด้อพี่น้องเด้อ มากับบ่าวพรเนาะน้องพรพี่น้องเอ้ย
สวัสดีลุงป้านา
เออ น้องพรเพิ่นก็มาเบิ่งโต่ง ก็น่าพามาพี่น้องเอ้ย มันสิถึกหรือบ่ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหรือบ่เด้อ ไปติดตามเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ทางไปเนาะ น้องพรคืออู่ทางนี่บ่แม่นยามของอ้ายหรอบ่นี่ <laughs> เออ เด้พี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกโอ้ยยันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งดูพร จะเปิดเบิ่งดูได้บ่ปลาสอกปลาซิวนะ
บ่มีดอก มีแต่กุ้ง
ฮะ
กุ้งหลายกุ้ง
ใส่เอาออกมาดู
กุ้ง กุ้งน้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยันแล้วแล้วฝนบ่ตกแห้งพี่น้อง ขัดพ้นทำได้ทำหนึ่งอย่างอ้ามพี่น้อง สิได้อยู่เนาะพอเนาะ ได้บ่ เบิ่งกันเลยเนาะ มันจับถ่ายใกล้หรือเปล่า จับเบิ่งสิคุนี่ โอ้บ่ได้พี่น้อง ได้แต่หอย หอยก็มีเนาะ
เลย
เออหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กูได้หอยสองหน่วยเนาะ จ้ามันพี่น้องเอ้ย คนมันตกพอกระเทินตกแห้งมันคือสิได้อยู่ บ่ได้หอยแล้วสิไปหานั่นเด้พี่น้องมัน บ่ได้ปลาเลย
มาเฮ็ด บ่
มีใส่กระป๋อกระปูแถวมีบ่ ไปเบิ่งแถวหน้าปะ พรแถวน้องจะปะ หากระปูเมื่อน
มีแต่หอย
ปุ่น หอยเชอรี่นี่
อืม
ใสๆพี่น้องเอ้ย
ปลามันกินแล้วหรือยังอยู่บ่
ใส่เบ็ดนี่สิได้กว่าเนาะพร
ได้บ่บ่มีขี้เบื่อ ขี้เดือนก็บ่มี
มีแต่สิไปหากระปูพี่น้องมัน
เจ้าคู่พุ่นกระปู
โอ้ยยันงูเนาะพี่ไปจก มาแพนด้าก็มานำ ไปหาจกคู่ซะ
โอ้น้องน้อย
ตาอ้นหน่วยกระปูหลายพี่น้องบ่เห็นจักมือโต เอาหอยต่อเด้อพี่น้องบัดหาหอย ได้อีเนาะ หอยขมนี่ก็คือสลามมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวหลายเติบเนาะ นะพร
อืม
อืม
ตัวน้อยปล่อยตัวใหญ่เอา
อืมสำนีได้แล้วสำนี
ตัวนี้บ่ได้เนาะ
ได้
แบบไม่ได้
พี่น้องเอ้ยหอยขม
ไม่ได้
พี่น้อง หอยน้อยๆเด้อประเภทหอยขม บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งเนาะ ก่อน โอเคน้องพรเห็นแล้วพี่น้อง เอา แค่ในห้องน้ำเป็น วางเลิกได้พี่น้อง พอดีเพียงกันเนาะโอ้ เสียนั่นเลยพี่น้อง ผมหอยต่อพี่น้อง บ่ได้เลยพรเลย
โอ
ก็น่าบ่อยาก้ลงบ่แม่นหยังหรอกพี่น้องบ่ย่านน้ำเด้อ
ย
บาดมันยังบ่ดีคักนะพี่น้อง ถ้าบาดดีคักโอ้ย คักแล้วลิ้นน้ำนี่ เบิ่งแถวคอนตัวนี้ก่อน แถวขอกแถวคอน บ่ได้พรเลย
บ่ได้ไอ้เอ้ย นี่
โอ้ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่
หมดช็อตช็อตได้ฟัง
อืมน้ำพี่น้องเลย ตะลิ่งขนาด เอ้ามองไฟมาใส่นี่ ฮะ โอ้ยยามมึงเนี่ยเด้อ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ยามมองเด็กๆก่อน บ่ถือเนาะ
นี่ โอ้ยน้อยน้อยน้อย
ฮะได้อีกบ่ อ่าโอเคโอเค มาก็มาดินพี่น้องเอ้ย เลิกบ่วางนี่
จะพูด
บ่มีหอยคันติพร <laughs> ไอ้หัวเลยพี่น้อง
นี่
โอ้ อืมผักกระแยงพี่น้องเอ้ย
จะไปกึ่งเอานะนั่นพูนกระปูพอนใหม่ตัวลุ่มนี่น้องลุ่มนี่ลายกระปู
เห็นเนาะ
โอ้กระของอยู่วะ
หืม
หอยกองกอง
ว่าหอยบ่ โอ้เป็นตาหมุเป็นตาลินหักเลยพี่น้อง พอดีเพียงขาพี่น้อง บ่เลิกก็เลิกอยู่ เนาะพร
เลย
ใช่ โอ้มันหน่วยน้อยพี่น้องเอ้ย
นั่นใหญ่บ่มีแล้ว
หน่วยน้อยเนาะ
สมุดน้ำสอดจิ
เอ้า ปล่อยซะพี่น้องเนาะบ่แม่นหยังเนาะมันหน่อยพี่น้องมันหน่อย อย่าละพรเด้อ ปล่อยซะ ทางมาลินมาหัวสิมายามเมืองโต่งมันบ่ได้หลายคือพี่น้อง ขาดฟังไว้หน่อยน้อง คนบ่ตกบ่แม่นนี่ เอาปล่อยหอยเลยพี่น้องมัน ปล่อยละพรเด้อ
กระปูก็ไม่มี
มันหน่อยน้อย หนึ่งมามันก็บ่หลายอีก
กระปูนะ เพราะว่ากระปูมันไม่หลาย
ฮะ
กระปูมันเล่นไม่หลาย
ยัว ยัวกันเปียกสื่อเนาะพร โอ้ย มันหน่อยน้อยพี่น้องมันหน่อย ถ้ามันใหญ่เป็นตาเอาอยู่
กุ้งก็หลายดิ
ปล่อยซะพรเด้อ อ่ะ ปล่อยพร มันหน่อยน้อยเอา ถือว่าทำบุญไปนำกันพี่น้อง เป็นได ถือว่าแล้วเลยแม่นบ่ พร
เจ้าบริลงสวรรค์น้องรุ่นนะ
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เบาน้องท้องก็สิพาไปเบิ่งน้องหลุมต่อเด้อพี่น้องหมด อีสานก็ พี่น้องมีกับปู เอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง น้ำก็สิผ่ากลางไปเป็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สีตาเห็นแล้ว มาผ่าจากเบ็ดเสแบะเขาโอ้มาสีตา ใส่ทอง ปะไว้นี่แล้วส่งนะผมมีไปเอาดอก เออไม่ต้องถือไป ขึ้นมาสิเอาอีกเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งน้องหลุมต่อเลยพี่น้องเออน้องหลุมก็กว้างเติบเลย
นี่แหละหน่อไม้ลายกระปูกระลายหอยกระลาย
โอ้
น้องนี่นะ กินน้ำมันเลยนะ กินน้ำ
อืมอืมอืม
น้องนี่ละ
คาดว่ามีอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีเครื่องอุปกรณ์หยังก็ดักกุ้งดักปลานี่ไหม ปล่อยในนี่ มีจั่นนะพี่น้อง มีจั่นประเภท มีจั่นมีไส้มีหยังแหละ มาดักแทนก็ได้เลย อืมน้องหลุมน้ำใสเด้อพี่น้อง
อ้าวหอย
หอยไอ้นั่น
หอยมันจะน้อยใหญ่
เรียกกระปู
โอ้โห
เดี๋ยวดิพี่น้อง
ทันเนาะ
พอดีสตาร์มาคุงทำนี่เอาเอาตัวนี้ ทำนี่เอาพอเลย เอา ใส่ขูดพี่น้อง
สองตัว
สองตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พร สามตัว ตัวนี้เป็นกระปูนมเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆได้
หอยน้องนี่หน่อยใหญ่แน่พี่น้องเลย นี่ นะ
เจ้าจะเอาบ่นะฮะ
บ่บ่บ่
เอาบ่เขาจะเอาให้
ฮะ ก็ใหญ่นะ น้องพร้อมไปกึ่งหอยเลยพี่น้อง เป็นไง
เอาเอาตะปู
ฮะ
ตะปูไง
กระปูวะ อืม
ปูลงเลย
นั่นเนาะ ใส่ <laughs>
มันไปก่อน
มีปลา โอ้ยน้องพร้อมบ่พาลงมาลองนี่ หอยหน่อยใหญ่ อืม เออทางนี้พัดตื้นนะพี่น้อง ทางพัดตื้นนะ
พูดได้แล้วนี่
ได้บ่
สามตัว
เออเอาเอาไว้รถละ
สามตัวหรือสี่ตัวเนาะ
อืม ลงไปพอนั่นแหละเลิกพี่น้อง ดิบหัวยืมมือหมดละ เอามามันตื้น
จับได้ตัวเดียวเลยค่ะเลย ไอ้หอยก็เหยียบเอาเหยียบเอา
เห็นบ่ห้อยยัง
โอ้ย
โอ้ ปล่อยซะ เอาแต่กระปู <laughs> กระปูใหญ่เด้อพี่น้องเอาใส่เลย น้องลุงมากล้ามมันเด้
ก็เอาในหู
โอ้โต เป็นมือจกเลยบ่นะ
อือ บอมันจะตื้น ตื้นตื้นตื้น
แม่นบ่กระปู
อืม
มั่นใจเลย เป็นงูนี่เสร็จเลย
เด้ มันใจ
<laughs> เออโอเคจ้ะ
มันความมั่นใจเคยไก่
ตอนยังน้อยก็แบบนี้พี่น้องหาจกกบ
ได้แต่ปู แต่บุกาจกภูมิใหญ่โพด
อืม บัวจกก็อย่าหูมันใหญ่ โอเคบันพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่ตำมะคุงแล้วแกะออกมันใส่ อืม แต่หอยเขาบ่ได้เอาเลยพี่น้องเด้อถิ่มเลย หอยเขาปล่อยคืนเนาะ นี่ก็ศิลาพี่ละน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มือนี่กับประโจนภัยได้หลายเด้อพี่น้อง อ่ะพรขอบอกขอบใจหลายเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าลุง ขอบใจบอกน้องพรเดี๋ยวไปห้ามน้ำเด้อล่ะเด้อ ไปพรได้ละครับ ส่งเพิ่นก็ไว้เทิงพี่น้อง แต่พอเพิ่นบ่อยู่ พอเพิ่นไปหาอิหยังก็เผาถ่าน